สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้า 4องศา นิดนิด ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น ตอนนี้มาหาอะไรกินที่ ตลาด ตลาดอยู่บนเขา หนาววะ ความร้อนในตัว กับความหนาวอยู่ทั้งนอก หนาวมากตอนนี้ เอาขวดเป๊ปซี่ที่ตั้งอยู่ในรถมาตั้งไว้หน้ารถ ไม่ถึง1 ชั่วโมงเย็น โอ้โห ลมแห้งอยู่ครับ อยู่สูงๆลมมันเย็นอยู่แล้ว นี่ก็เป็นตลาด มีที่ขายของ เป็นตลาด นี่ก็เป็นลานจอดรถอยู่ข้างล่าง เขาจะมีรถพาขึ้นภูเรืออีกนิดนึงก็ถึงแล้ว แต่ว่าเขามีรถ ให้ขึ้นนะครับ ไม่แนะนำให้รถส่วนตัวขึ้น หาอะไรกินก่อน ยอดภูเรือหนาวมาก ขนมปัง เดินดูก่อน บรรยากาศ ดีมาก อันนั้นคือลานจอดรถนะครับ ลาน ที่ เป็นรถ พาขึ้นเขานะครับ วันนี้ก็เดินทาง <coughs> จะเดินทางไปภูทับเบิกต่อนะครับ นี่เรามาหาอะไรอุ่นๆรองท้องกัน หมูปิ้งข้าวต้ม ไข่กระทะ หนาวหนาวหนาว มีโอวัลตินไข่ลวก รถตู้กำลังขึ้นมา ฮันแนวฮันแนวอีกแล้วฮันแนว รถผู้ใดนี่รถผู้ใดนี่ อันนี้ฮันแนวครับฮันแนว วงบักแตงโมเฮาเนี่ยละ <laughs> เมื่อวานได้แชทคุยกับ พี่เขาอยู่ รถตู้มารับลูกค้านะครับ เป็นรถตู้วง โอ้หนาวหนาวหนาว ผู้ใดอยากมาเที่ยวภูเรืออยากมาชิมบรรยากาศหนาวๆหน่อยเชิญเลยครับผม แสบดากทันทีเลย เปียกวะ ไข่กระทะ ห้างเดียวกันบ่นี่
คนละร้านค่ะเอาร้านไหนคะ
เอา
กี่ที่คะไข่กระทะ
ผู้เดียว
จ้าที่หนึ่งจ้าไข่กระทะ
มีหยังกินแน่นี่โอวัลตินเอาโอวัลตินแก้วหนึ่ง มันนี่เขามีข้าวต้มหมู ใส่เห็ดบ่
หอมหมูสับ
มีไข่กระทะ
ค่ะ
ข้าวต้ม รถตู้เราก็จอดอยู่นู่นนะครับ ลานจอดรถชั้นล่างหน้าห้องน้ำ <coughs> ความหนาวบ่ต้องบอกถึง เอาห่อนๆเด้อเจ๊ เฮ้ยหนาว ข้าวต้มข้าวต้ม ข้าวต้มร้อนๆ
กระเพาะปลา
เดี๋ยวจะเอาไปลงในเพจเด้อไปดูเด้อ ผู้ใดอยากไปเที่ยวภูเรือ บรรยากาศน่าเที่ยว ขึ้นมาถึงตั้งแต่ตี 4:30ตอนนี้คนก็เยอะอยู่ ใส่ชีวิตแบบปกติ ขอแค่มีแมส เที่ยวแบบมีความสุขอย่าไปย่านมันโรคนะ ย่านคนบ่มีกินมากกว่า ฮู้ว่าเขาไอใส่ก็อย่าไปยืนใกล้เขา อย่างโง่ อย่าพากันโง่ ใส่แมสใส่เบิดให้มันเรียบร้อย ก่อนขึ้นมาเนี่ยเขาก็มี จุด ตรวจคัดกรองโรคอยู่แล้วถ้าผู้ใดมีโรคมีหยังเขาก็บ่ให้ขึ้นมาอยู่แล้ว ดีอยู่ มีหม่องคัดกรอง รถตู้วงมาอีกแล้วอีกคันหนึ่งคันสองคันของตัวรถตู้วงกันบักแตงโมนะ จอดอยู่ข้างล่างอีกคันหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวรอไข่กระทะ ของกินเยอะมากเลย
อ้าววางเนี่ย
มีไข่ลวกน้ำบ่
ไข่ลวกก็มีค่ะไข่ลวกก็มีนะคะ
มีไข่ลวกด้วย มือนี่ว่าเป็น มือว่าเป็นศพ มันเย็นไหล ผู้ละคนก็หอบเสื้อกันหนาวมานำ หอบผ้าห่มมาพร้อม อ๋อสิแม่นคันเดียวละมั้งนะฮะหม่องจอดรถซื่อๆนะ โอ้คนหลายว่ะ เขามีแมทมีหมดเบิดเลย มีโอวัลตินกินเย็นร้อนๆ เอามาตากแดด เอามาตากแดดตากลม เย็นแล้ว โอ้โห ขนาดร้อนๆนี่ขึ้นมาจากหม้อเนี่ยเย็นโคตรไวเลย มันตัดกับอากาศ ครับผม โอ้ย จักเย็นบ่เย็นแล้ว นี่เรามีไข่กระทะ ไข่กระทะกับอากาศ หนาวๆ โอ้ยคิดผิดแล้วเดินออกมาจากรถนี่ อืม เครื่องเยอะมากไข่กระทะ นั่งโอกินโอวัลตินครับ ไข่กระทะกับบรรยากาศหนาวๆ4องศา
ชากาแฟโอวัลตินไข่ลวกร้อนๆนะครับโต๊ะว่างนั่งได้เลยครับ
นั่งกินโอวัลตินครับ ไข่กระทะกับบรรยากาศหนาวๆ4องศา
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวครับวุ้นเส้นก็มีนะครับ
ข้าวต้มนี่รับได้เลยนะครับใส่ผักใส่ขิงใส่กระเทียมเจียวเองได้เลย ชอบเยอะใส่เยอะได้ ไข่กระทะเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ
โอ้โห
ใส่นะครับหนึ่ง
ลมแห้งแห้ง
และทานอาหารได้นะคะอาหารเช้าเราจะมี หอมมีไข่กระทะกาแฟโอวัลตินร้อนเย็นจ้า ไข่ลวกร้อนๆได้ ครับเดี๋ยวก็จ่าย
โอเคบ๊ายบาย